สวัสดีครับ ตอนนี้พร้อมที่จะออกเดินทางกันแล้ว วันนี้ จะ ไป กางเต็นท์นอนที่ SEAVIEW GLAMPING ตะลุกกะโปหลังรพสตตะลุกกะโปกันครับ ก็ เราก็ทำกับข้าวกันไปกินนะ คืนนี้ก็กางเต็นท์ กัน เพราะว่าเพื่อนอยู่สวนติดดิน2เดินทางมาจากสะเดานะครับ แล้วก็จะมีเพื่อนๆไปสมทบกันอีก ก็เฮฮาภาษาเพื่อนฝูงนะครับ แคมปิ้งกันคืนนี้ คืนนี้บางตั้ม เราก็จะนอนรถตู้นะครับ เอารถตู้ไปหนึ่งคัน เพราะว่า จะได้พาอุปกรณ์ แคมปิ้งไปด้วย นะครับเดินทางมาใกล้จะถึงแล้วนะครับ SEAVIEW GLAMPING นะครับ ดูนะครับท้องฟ้าสวยงามมากนะครับ เราก็จะผ่านองค์การบริหารส่วนตำบลตะลุกโปนะครับ แล้วก็ตรงมาอีกนิดนึง ก็จะเป็นรพสตนะครับตะลุกโป แล้วก็ตรงไปนิดนึงจะเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก แล้วก็ ไปทางนู้นก็จะเป็น หาดปะทะเลนะครับ แต่เราเลี้ยวซ้ายนี่นะครับ ทางเส้นนี้นะครับ นี่เราก็เลี้ยวเข้าไปนะครับ บางตั้มนำหน้าไปนะครับ ดูครับโอ้โหท้องฟ้าสวยมากครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับ ตามเส้นทางนี้ครับ เนี่ยยังเป็นธรรมชาติอยู่นะครับ นี่ครับคันนี้ไปมาทั่วนะครับสติ๊กเกอร์เต็มรถครับ กลางคืนก็สะดวกสบายนะครับ มีไฟโซลาร์เซลล์ตลอดทาง โอ้โห ท้องฟ้า เหมาะกับการแคมปิ้งพักผ่อนนะครับ ปิ้งย่างกันคืนนี้ บรรยากาศชิลๆ โอ้ย เงียบสงบครับ ไม่วุ่นวายครับ มาชาร์จแบต เสาร์อาทิตย์ได้ครับ แล้วก็ วันอาทิตย์เย็นกลับ แล้วก็วันจันทร์ก็สู้กันใหม่ครับ นี่นะครับพระอาทิตย์ก็จะตกทางฝั่งนู้นนะครับ แต่วิวทะเลนี่จะเห็นเป็น180 องศานะครับไม่มีอะไรขวางกั้นเลยนะครับ นี่นะครับท้องฟ้าใสๆสวยๆ เนี่ยถึงแล้ว SEAVIEW GLAMPING ตะโละกาโป คืนนี้ก็เต็มนะครับ เนี่ยเต็นท์กระโจม3หลังตรงนี้ก็เต็มนะครับคืนนี้ ส่วนหลังนี้ก็เป็นบ้านพี่โจ้ไว้อยู่เองนะครับ นี่นะครับ SEAVIEW GLAMPING โอเคครับ ครับตอนนี้ บางตั้มก็กาง tarp เรียบร้อยนะครับ
ครัวปฏิมา
เดี๋ยวเอาคลิปหมูลง ขี้เกียจถ่าย
นะจริงเอาของหมูไปเลยทีเดียว
ที่ว่าไปอะไรกงหลาแบบโอ้โห adventure จริงนะ
สวยสวย
โอ้แน่นอน
นี่มีเวลาแค่หลังละหมาดนะครับรีบๆหน่อยนะครับ
โอ้มีเน้นด้วยหลังละหมาด
ก่อนหรือหลังละหมาด ก่อนหรือหลังละหมาด
หลังละหมาด
อ๋อหลังละหมาดโอเคโอเค
เท้าแก้วด้วยเท้าแก้ว
ไม่งั้นเดี๋ยวทริปหน้าไม่ได้ออกนะครับ
หมายถึงอาหารใช่ไหมต้องเร็วๆใช่ไหม
ใช่เร็วหน่อยครับไม่ได้
จัดการปั๊มนะครับพอ4 โมงให้เป็นพ่อบ้านใจกล้าป่ะ
อย่าไปกลัวครับอย่าไปกลัวเอาเบอร์เอาเบอร์สับให้ผมครับ ครับฝ่ายกุ๊กกำลังทำอาหารกันอยู่นะครับ อันนี้สายสมรกับคุณอาวันนี้ไม่อยู่ร้านโรตีครับ
วันนี้เดี๋ยวค่อยไปอยู่จ้า
โอ้โหกะเต็มหน้าเลยนะ
อันนี้มันขายเครื่อง
เนี่ยครับ นั่งชมบรรยากาศชิวๆนะครับ
นี่ก็เรียกว่ากระประสบการณ์ ใช่ไหม
นี่ครับวิวทะเลเห็น180 องศาเลยนะครับ